ตำหมากแตงเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆ ตำหมากแตง ตำหมากแตง พู้นน่ะ ความเข้มข้นน่ะ หอมห่วยๆ ผัวว่าอันเหม็นแต่ว่ากะแซ่บเนาะว่าซั่น ผัวว่าเหม็นเด้อ แต่ว่าของเหม็นๆนี่มันค่อนข้างจะแซ่บ คืออีปิหั่นล่ะ มากินนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยมึงเด้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้กะสิกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน หอมห่วยๆ พู้นน่ะน้ำน่ะ น้ำลายแตก มาเด้อมากินนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน ทอดไข่ ทอดไข่นี่แบบว่ากรอบนอกฉ่ำในพี่น้อง มีทอดไข่ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ แล้วก็ตำหมากแตง เบิ่งน้ำตำหมากแตงข้อยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ <laughs> เป็นตาเค็มบ่ แต่ว่ากะบ่ได้เค็มเด้อพี่น้อง เอาบักพริกแห้งอันปั่นหั่นน่ะ บักพริกผงหั่นน่ะใส่นำ มันก็เลยเป็นสีนี้ว่าซั่นซะ เป็นตาแซ่บขนาด เบิ่ง ทอดไข่ ทอดใส่กระเทียมใส่ซีอิ๊ว แซ่บๆพี่น้อง กินกับมือนี่กะแซ่บแล้วเนี่ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ